มาเพิ่มเติมไหมครับ รวม5นี่อะไรครับไส้กรอก เทศบาลมีอะไรไหมครับเดี๋ยวเขามารวมกันตรงนี้ครับมาทั้งวันครับไม่ต้องห่วง อ๋ออาหารว่างครับรวม2ครับว่างจริงๆจานเปล่า ขอบคุณโรงเรียนช่องแคบนะครับที่จัดให้นะครับดูแลอย่างดีครับปฏิคมครับปีนี้ครับปีหน้าเดี๋ยวให้รับอีกครับดูแลอย่างดีครับทั้งน้ำแข็งทั้งอาหารทั้ง อาหารว่างครับ พอสมชายครับทานข้าวข้างบนนะครับ เดี๋ยวทานข้าวข้างบนครับอยู่ตรงไหนครับมาได้เลยครับ พอหนุ่มไม่ทานครับบอกว่าทานมาจากบ้านแล้วตั้งแต่ตี 4แล้ว เร็วครับเร็วครับวิ่งข้ามเลยครับลง93ครับเอาวิ่งข้ามเร็วๆครับช่องวิ่งครับจะแข่ง200 เมตรแล้วครับ
สีเหลือง สีเหลืองสู้ๆไม่ได้ยินครูเลย
ต่อไปนะครับเป็นการมอบรางวัลวอลเลย์บอลชายนะครับ อายุไม่เกิน 12 ปีนะครับ ที่ 1 โรงเรียนอรุณเมธาครับ ที่ 2 โรงเรียนบ้านประตูชัย